หากคุณยังจำได้ถึงเสียงสัญญาณอาหารเร่แต่ละชนิดทั้งในอดีตและปัจจุบันของไทย คุณจะไม่มีวันลืม เสียงสัญญาณแห่งความชุ่มชื่นและรสชาติอันฉ่ำละไมถูกใจชาวไทย เบียร์สิงห์ยอดเบียร์ไทย สัญลักษณ์ตราสิงห์ที่ชาวไทยไม่รู้ลืม